กองกำลังปฏิบัติการพิเศษ Sierra Panthera ก่อตั้งขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคม 2018 ในป้อมปานามา ประเทศเพนเทรา เช่นเดียวกับกลุ่มกองกำลังพิเศษอื่น ๆ ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อปฏิบัติภารกิจสำคัญ เช่น การรบนอกแบบ การป้องกันและปราบปรามการก่อความไม่สงบ การปฏิบัติการจิตวิทยา การปฏิบัติภารกิจโดยตรง การลาดตระเวนพิเศษ การต่อต้านการก่อการร้าย การป้องกันภัยให้กับมิตรประเทศ ภารกิจคู่ขนาน และการปฏิบัติตามนโยบายของกองทัพ หลังจากการโจมตีครั้งใหญ่ของผู้ก่อการร้าย เมื่อวันที่ 20 มกราคม คริสต์ศักราช 2024 รัฐบาลเพนเทราอ่อนแอลง รวมถึงปัจจัยภายนอกและภายในทำให้รัฐบาลสิ้นสุดสถานภาพ ระบบเศรษฐกิจ ความมั่นคง ล้มเหลวทั้งหมด หน่วย SPF จึงถูกเรียกตัวเพื่อแสวงหาหนทางในการฟื้นฟูความมั่นคงของประเทศ มีการเรียกระดมพลหน่วยอย่างลับๆ ในเดือนมิถุนายน คริสต์ศักราช 2024 โดยปรับความสามารถปฏิบัติการลึกหลังแนวข้าศึกและจัดสรรยุทโธปกรณ์ของกองกำลังฝ่ายตรงข้ามได้อย่างเหมาะสม สิ่งนี้เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นทางยุทธวิธี ควบคู่ไปกับการแทรกแซงที่รวดเร็วและเด็ดขาด ทำให้หน่วยนี้เป็นกองกำลังที่หลากหลายและใช้ทรัพยากรที่จำกัด